สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงยุค ห้าจี ก็คือยุค Ecosystem ในความหมายทาง ทั่วไปที่เขาเรียกกัน และทางธรรมเขาเรียกว่ายุคอนุตตรธรรม สามมา ห้าจี ยุค Ecosystem และยุค อนุตตรธรรม นี่คือความหมายของยุคนี้ ยุคนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็ว่ายุคนี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันสิบเก้า การเริ่มต้นของยุค ห้าจี ในความหมาย ห้าจี ก็คือ disrupt ก็คือทำลายล้าง ทำลายล้างก็แปลว่าให้โลกนี้เหมือน กลับไปสู่สภาพเดิม ก็คือเริ่มต้นเป็นเริ่มต้นใหม่ อะไรที่มัน สิ่งที่มันเป็นมาทั้งหมดให้กลับไปเป็น new normal หรือเป็น new normal concept ของยุค
นี้คือมอน
ห้าจี ซึ่งยุค ห้าจี เนี่ยตัวที่สัญลักษณ์ตัวที่แปลทำร้ายคนก็คือโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นโควิดที่เป็นสัญลักษณ์ของให้ทุกคนตระหนักดีว่านี่คือยุคที่
ซึ่งทำให้จี
เขาเรียกว่าให้ทุกคน ปิดตัวเองหรือปิดกั้นตัวเองหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะวิถีชีวิตการเปลี่ยนแปลงของคนการอยู่อาศัยการกิน แล้วก็วิธีการทำงานมันเปลี่ยนไปมากมายก็เรียกว่า disrupt โดยเฉพาะอาชีพการงานเหล่านี้ นี่คือปัญหาหลักของ ยุคของ ห้าจี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะเตรียมตัวอย่างไรในการที่เมื่อยุค ห้าจี เข้ามาเนี่ยและยุค หกจี มันจะมีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งวันนี้เราพูด ห้าจี เพราะฉะนั้นเราจะเอาชนะ ห้าจี ได้เนี่ยเราจะอยู่รอดมันได้เนี่ยวิธีง่ายก็เรียกว่า ห้าจี มันทำร้ายอันดับหนึ่งก็เราบางคนทำร้ายครอบครัวทำร้ายลูกทำร้ายอาชีพการงานทำร้ายระบบการเรียนการเรียนแน่นอนทำร้ายอาชีพการงานแน่นอนและทำร้ายบ้านที่อยู่สังคมบางคนสังคมวุ่นวายถูกปิดกั้นขาดการติดต่อไม่พบไม่เจอกันนี่ก็เรียกว่าลักษณะยุค ห้าจี ดังนั้นเพื่อให้เราก้าวพ้นมิติแห่งยุคแบบนี้ เรามีหลักว่าคนเราจะก้าวพ้นมิติแห่งยุคแล้วว่าอันดับหนึ่งเราต้องทำค้นหาโมเดลของตัวเองเท่านั้นจึงจะหลุดพ้นสองมิติเวลา
ให้ถูกโมเดล
คนเราถ้าทำอะไรถูกโมเดลเราจะก้าวพ้นมิติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นมันจะก้าวพ้นสองมิติเวลาถ้ารู้มิติเวลาไหนเป็นแบบไหนเราสามารถก้าวผ่านมันได้ก็คือใช้หลักของมิติเวลาในการ ในการดำเนินชีวิตนี้คือหลักง่ายๆในการที่จะเอาชนะยุค ห้าจี ยุค หกจี จนถึง สิบจี ต่อไปสวัสดีครับ